สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของเอ๋ยลั่งเนาะครับเนาะ ก็จะให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันของเอ๋ยลั่งนำกัน ว่าเพิ่นฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวเลขแบบใดเนาะครับเนาะเพื่อความฝันของเอ๋ยลั่งอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล ในงวดวันที่1กันยายน 2564 นะครับ ก็จะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไม่เด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกัน
39 นาที
โอ้ 3โมง 39นาทีเนาะ
เนาะครับเนาะ
จ้า
อันถือเคล็ดเลยแม่นบ่
แม่นหนูก็อาบน้ำเห็นบ่มื้อนั้นอุ๊บอุ๊บโอ้ยหรือว่าน้ำก็บ่ทันได้อาบหรือว่าอุ้ยตายเว้ยคิดนี่ว่าแต่เก่าเขาคือจังได
อ๋อครับ ถ้ามาฟ้าวโตติ
อันนั้นอยู่เจ้าคืออาบน้ำแม่นจ้ะ
บัดนี้ได้เวลาแล้วเนาะงวดนี้ได้เวลาแล้วพอดีเป๊ะครับบ่ฟ้าวบ่รีบ
หนูก็เลยหยุดก่อนเลยบัดมาให้เพิ่นทายเอา
ครับ มาเท่านี้บ่รีบเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นจ้ะแม่นเฮาฟ้าวหลายเฮาก็
ปู่เพิ่นก็เขียนให้ใจเย็นๆแล้วบาดนี้
ฮอดบ่ซื้อจักบาทหนูบอกให้แฟนหนูซื้อโอ้ยยากยากงานเพิ่นว่า อันเพิ่นคิงจ้ะ
750 จุดธูปออกมาเลยบ่เป็น750
ที่หลังอีกไอ้ทำเพิ่นมาแต่เช้า
ครับตอนมันรีบเร่งครับเพิ่นมามันฝ่าวเพราะว่าเพิ่น
น้ำก็บ่ทันอาบ
โอ้มาเสาโพด
มาเรียกเพิ่นจะเปลี่ยนนะครับ
มาเช้าโพดบัดที่นี่ไอ้ทำเพิ่นมาเอื้อยเอื้อยจุดเถอะเอื้อย โมงกว่ากับ6โมงคือโมงกว่าเนาะ
6 โมงกว่าๆมา
น้ำก็บ่ทันอาบตายที่ไปคิงได้ว่าเฒ่า เพิ่นคือจับจูดแต่มันสิจังไดอุ้ยจะปากก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
มาที่นี่โอ้ยน้ำก็บ่ทันอาบร่างกายก็บ่ทันได้ชำระอีเฮ็ดจังไดก็ต้องแต่เช้าอาบน้ำเด้อเนาะจะตังเนาะเฮาเฮ็ดกับเพิ่นจังซี่เฮาต้อง ใสสะอาดอาบน้ำอาบในมันก็จังสิมีบารมีหยังมื้อเช้าหนูก็เลยเออ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาบอกว่ามื้อนั้นเพิ่นมาเพิ่นว่าโอ๊ย ผมสิมาอันมื้ออื่นเด้อมื้ออันวันศีลโอ้ยวันศีลจะเพิ่งมาแต่เช้าได้เห็นว่าอาบน้ำก่อนหนูเลยวาจั่งสิ
ค่ะ
<laughs>
มื้อนั้นก็ศีลใหญ่เด้เนาะ
ค่ะ
ครับครับ
วันที่ 16เข้ามาตอนเช้า
แต่ว่าผมมาเสาร์โหด6 โมงกว่าๆครับมื้อนี้
เช้าอีหลี เช้าอีหลีที่จริงแล้วเพิ่นให้จุดอัน3
ครับ
โมงกว่าๆไป
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ให้เกินเที่ยง นอกนั้นคัน3 โมงกว่าก็เที่ยงก็คือหยุดเพิ่นบ่ให้จุด
ครับ
มาที่นี่ได้750นี่คิงซื้อเลข750ก็ได้โอ้ยจอยเจ้าของยังอันนี้หลายเขาค่าเฮ็ดเวียก
โอ้เพิ่นบอกเจ้า
โอ้ยอันเอาจังซี่20 50คูณ50ก็ได้บ่นั่นก็20คูณ20เดี๋ยวได้ไปซื้อให้ อีเอ้ยเลขออกมาเป็นไดดีใจทางนี้
ดีใจว่าถึงเลข
ถือเลขแล้ว3ตัวเด้อ
ครับ
มีน3ตัวตรงๆเลย750ดีใจไปเด้พี่คิงจะซื้อเลขให้ข่อยบ่750บ่ซื้อจักบาท โอ
หว้ยก็บ่ซื้อให้เนาะ
ย
แต่เสียดายค่อนข้างยากบ่
บ่ซื้อจักบาทเงินอยู่นำเพิ่น 500 เพิ่นเอาไปมื้อนั้นจ้อยขอเงินจะ500เนี่ยเจ้าสิเอาไปหยัง
อืมค่ะ
ข่อยสิถือไปซื้อข่อยซื้อเลขเจ้าก็เซ็นเอาทางพี่หนูก็เซ็นแล้วแต่ว่าหนูเซ็น7 9 9 7หลายอีมาให้ทำเบิ่งอยู่เบิดเงิน 2,000กว่าเลข7
ครับ ครับ
9
อ๋อก็เลยว่าให้เพิ่นซื้อให้แน่ตัวนี้ว่าติ
จ้าหนูก็เลยวางสิยายคิงอันช่วยแล้วข่อยจุดธูปได้750ได้เท่า ซื้อให้ข่อยแน่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวข่อยเฮ็ดงานก็อุ้ยจะมันยุ่ง นั่นแหละเพิ่นผู้นี้เพิ่นบ่มักเลขคันบอกเลยอันนี้รถบัดออกมาโอ้ยจอยค่อยๆเขาซื้อ20คูณ20ก็สิได้อยู่จัก8,000เนาะเราว่า
เนาะ
ยังสิพอได้ใส่อยู่เนาะครับเนาะ
เฮ้ย มึงอย่าเว้ามาเบิ่งขนคิงลูกมึงอย่าเว้ามาหนูศูนย์บ่เคยว่าให้เราจักเทื่อมึงอย่าเว้ามา
<laughs> ครับ ครับ
คัดผลประโยชน์ด้วยนะ <laughs> ได้บ่ว่า
คัดโชคลาภเนาะ
เงินตั้ง 500เฮาซื้อแค่50คูณ50ก็ได้เนาะ
อุ้ยสามตัวสามตัวเพิ่นก็ให้คักเนาะ
เย่ว่าที่นี่ ตัวตรงๆ 750คืนนี้ได้ 7175เมื่อคืน
อีหยังเกาะ
175เมื่อคืน
ในฝันบ่
175
ในฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
เอาเจ้าฝันบ่เอ่ย
เมื่อคืนหนูฝันเมื่อคืน
ฝันว่าจังได
หนูฝันว่าอันปู่ว่าอันโอ้ยงวดก่อนให้ก็บ่เอาเนาะเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ปู
ว่าแล้วให้อาบน้ำแต่เช้าเราบอกอยู่เด้ปู่นะ
อืมครับครับ
ค่ะ
ให้อาบน้ำแต่เช้าชำระร่างกายมันบริสุทธิ์ชุ่มใดที่กลางคืนมามันของบ่ดีมันเน่ามันเหม็นให้เฮาออกเบิดแล้วบัดที่นี้ชำระร่างกายออกให้มันอันนี้โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะปู่เอ้ยบัดนี้เพิ่นได้ว่า
ตำละ
เฮ็ดคือเก่าแหละให้อาบน้ำแต่งตัวอิหยังเรียบร้อยซะก่อนให้ใส่ชุดขาวชุดหยังซะก่อนจังอันนี้เพิ่นว่า นกบัดนี้นี่หนูก็เลยว่าโอ้ย งวดก่อนนี่มันบ่ถือเป็นปูงวดนี้จังได
ค่ะ
เสื้อแท้ไหม175เพิ่นน่ะเพิ่นบอก
เพิ่นมาบอกเพิ่นโตนี่บ่ครับ
บอกเป็นโตเลยดิ
งวดนี้เพิ่นมาบอก
แต่ว่าเพิ่นบ่เขียนให้เพิ่นบอก
ครับ
อ๋องวดนี้เพิ่นมาบอกเลย
เพิ่นว่า
รูปลักษณ์ที่มาบอกเป็นจังได
175 เป็นคล้ายๆกับงูแต่ว่าหากบ่แม่นงูแต่ว่าหากเป็นตัวสีขาวๆ ตัวสีขาวๆใหญ่ๆคือจังพญานาคไอ้อิหยังเพิ่น
ค่ะ
สีขาวๆเลยแต่ว่าบ่แม่นสีดำ
ค่ะ
แต่เป็นสีขาวๆหนูก็เลยว่าเพิ่นสีใหญ่เพิ่นใส่ชุดขาวมาบ่หนูเลยว่าหนู
ค่ะ
ใส่ชุดขาวดอกหนูเลยว่าเช้าหนูได้ใส่ชุดขาวกางเกงขาวเสื้อขาวไหวเพิ่
โอ
อื
นมื้อ้เช้า
ม
เพิ่นมัก
เอื้อยก็เตี้ย
โอ้ค่ะ
เพิ่นมักจังซั่นมักเสื้อขาว
<laughs> ครับ
เสื้อขาวกางเกงขาวอีหยังสีชุดขาวหนูมีแต่ชุดขาวตัวยาม
ค่ะ 175บ่เอ่ย
175เพิ่นบอกหนูหนูสิซื้ออยู่
อันที่จุดธูปเมื่อเช้านี่อีหยังก่อนเมื่อกี้
อิหยัง 462บ่
เลขหยังก่อน 462เนาะค่ะเนาะ
462จ้ะ หนูจุดอันขออันนั้นเพิ่นซื้อๆคือจังเฮาเคยจุดก็แล้วแต่มักเลยเนาะ
ค่ะ
ครับครับครับ
ไอ้ ค่าไอ้มักเลขถูก
ปกติก็เคยจุดอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นจ้ะคันได้มักเลขถูกไอ้ก็ซื้อ
ที่แรกบ่เชื่อเจ้าได้ว่าโอ้ยอย่าฟ้าวจุดเอ่ยมันหลายอันเนาะตะกี้เนาะงวดแรกที่เอาลงพุ่นเนาะ
แม่น แม่นจ้ะแม่น
วันนี้ผัดออกเลขธูปเนาะ
โอ้ย969จะเฮ็ดบ่ต้องกลับเลยแม่นเลขถูกนะหนูก็เลยว่าไอ้ถ้ามาเฮาจุดแต่เช้าไปออกเลขหุ้นเบิด
หลายเทื่อแล้วเนาะเลขธูปเจ้า
แม่นบ่โอ้ไปออกเองคุณบ่ <laughs> โอ้ยครับ
8464 เที่ยง หนูเลยว่าโอ้กูซื้อเลขหุ้นไว้บ่ 684ออก64ออก84 บนล่างคู่กันเลย64
อืม
84ออกทั้งคู่กันเลยแหม
ครับแม่นอยู่
ค่ะ
ครับ
หนูเลยว่าป้า กูสิเฮ็ดจังไดเนาะบัดที่นี่เนาะ อันแต่ว่าตัวนี้เนาะว่าอันเลขอันหวยห้าน้อยเมื่อคืนอ้ออันหวยลาวบ่
ค่ะ
ได้72ก็บ่ซื้อของเขาโทษเขาว่าโอ๊ยเขาสิเซ็กบ่แห้งโทรมาหยังทุ่มนึงมันออก2ทุ่มครึ่งเนาะเขาฮอดบ่ซื้อให้มันออกอีหยัง672อีหยังเพิ่น
ค่ะ ความจริงซื้อทันอยู่จำนั้น
ซื้อท่านแต่ว่าเขาบ่ซื้อให้เขาดูก็เลยบ่อันเขา
เอื้อยฝันขอนสีแก่งเนื้อฝันแต่กลางเว้น
ประมาณ 6ทุ่ม 6ทุ่มกว่าๆไปหาตีหนึ่ง
โอ้ครับ 6 ทุ่มกว่าๆเนาะครับ
เพิ่นก็มาบอกคักเนาะ
เพิ่นว่า175ซื้อลูกงวดก่อนให้ก็บอกแต่ว่า
ครับ
ก็แม่นแล้วว่าบ่ใส่ชุดขาวแล้วว่าบ่ชำระร่างกายซะ
175 ให้เอาโลดว่าติเอ้ย
จ้าเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นบ่เขียนให้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าซื้อเอาโลด175เพิ่นว่า หนูก็เลยบ่หนูสิซื้ออยู่งวดนี้
175
แต่ว่ามันเคยออกลางเด้เกตะ
ค่ะ
แม่น
อืม
เคยออกลาง โอ้ยอ้ายเนาะอันน้องลืม
ครับครับ
ยาสูบให้ปู่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะจุดให้ปูดอก
ลืมคำหมากคำพูดมาเช้าไปคิงไปเฮ็ดงานแต่เช้าพุ่นไปเฮ็ด
อืม
อันบ้านอีหยังบ้านคำเชียงวันเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อให้เพิ่นของ
ปูเอ้ยเก็บยาเด้อหลานมาจุด
ไอ้ตามเพิ่นเอาให้กับเจตามเพิ่น อันบารมีปู่สูบบัดให้เพิ่นมีโชคมีไสมีโชคมีลาภไปถือเลขถือเบอร์เด้องวด อย่าเปิ้นเด้อปู่เอ้ยงวดนี้ลูกหลานเฮ็ด
เอาตรงๆรถเนาะเอ่ยเนาะ
ถือเคสอันนี้แล้วเด้อ เฮ็ดถือก็ได้ไม่ได้งวดก่อนว่าพ่อน้ำแต่เช้าแต่เช้ากันก็บาดพะโลแลนก็สู้ผู้ค่ะโอ้ย
ค่ะ
วันนี้เฮ็ดตรงเวลาคักแล้ว 9:39 นาที
ลืมนั่นลืมนี่ เนาะ จ้ะ
ค่ะ
แลนอันมื้อนั้นแลนอันลืมอันนั้นอันนี้ลืมฮอดอันขันดอกเบ่งเจ้าของหยิบไว้ยายคิงว่า เจ้าคือบอกมาให้ในตู้เย็น
<laughs> แม่นอยู่เอ่ยแม่นอยู่เรื่องของข้ามหมักเบงวะ
ดอกเบ่งลืมในตู้เย็นลืมฮอดขึ้นในห้านปวดโอ้ยหนูว่าเฮ็ดจังไดเนาะหนูเลยว่าจังซี่ล่ะ แต่ว่าหนูมักอีหลีเลข75นะ
แม่นบ่
งวดก่อนเห็นบ่หนูให้อันเกตังว่าอีหยัง
เจ้าก็มักแม่นบ่ ค่ะ
เลข3แดงอยู่คือมันออก23เนาะ หนูมักเลข3คันเฮาวิ่งเฮาก็ได้มันบ่งวดก่อนก็ว่า6 6ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่างวดนี้หนูว่าเลขมีเกตอีเด้หนูไปทางไหนหนูว่าก็ต้องเป็น75
แม่นบ่ แม่นบ่
175 นี่ละ
อื ม
เอาอีหลี
ในความฝันไก่ 175
ในความฝัน เพิ่นว่า
บอกครับ
1175ซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
ครับครับเพิ่นบอกสามตัวเลยตัวนี้
พอดีมันเป็นวันศีลหน่อย
ครับ
จ้ะ หนูก็เลยสิซื้ออยู่มื้ออื่นมีบ่มีหนูก็สิหาซื้อคือเก่าโลดว่า ได้เนาะ
<laughs>
คันแม่นหนูโทรไปบอกกันเจ้าอัน20คูณ20ก็ได้8,000หน่อยๆเนาะคันว่ามันบ่ซื้อดอก20หนูเบิ่งแล้วตอน
แม่นเลยครับ ครับ
ค่ะ
ต่ำก็ต้อง50อยู่แล้วเนาะ
แม่น
คนเฮาน่ะหนูก็เลยอัน
อย่างต่ำ 50คูณ 50
แม่น 50คูณ50เว้ยได้20,000กว่ากับ30,000เพิ่นเขาเจ้าว่าป๊าดหนูถือไปเขาเจ้าเบิ่งเบิด
ค่ะ
โอ้
บัดนี้นั่นเลขเฮานี่พ่อกับเพิ่นซำนี้แล้วบอกเฮาจังไดคือจุดอีกอยู่อะ
บ่จ้ะบ่มื้ออื่นหนูบ่จุดหนูจุดเด้อซ้ำ
อ๋อมื้อนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วแม่นติเอ้ย
เพราะว่ามันเป็นวันศีลเด้จะตามมื้ออื่น
ค่ะ
โอ้ขอเพิ่นเฉพาะวันศีลวันพระเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ มันถือ
มื้อนี้คือ
ครับ
วันพระ
โค้งสุดท้ายแล้ว
จ้ะวันศีลมื้อนี้จะคำ8บ่
ค่ะ
8หรือ15หรือ14 ประมาณ 8นี่ล่ะ
4 โมงประจำครับ
เพิ่นก็มาบอกแล้ว 175 แล้วก็เอาตัวเลขธูปอันนี้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะ
บอกมื้อคืนนี่เนาะ จ้าก็แล้วแต่อันนั้น
ค่ะ
462ก็แล้วแต่ผู้สิมักเนาะ
ค่ะ
เราความฝันปู่มาบอกแล้ว 175 ครับ
โอ้ย175หนูซื้อจังไดหนูก็สิซื้อ
ครับมักแห้งนะตัวนี้เนาะ
มักอีหลีตุน
ครับ
บอกยามใดคนที่ลูกยามนั้นหนูจะได้เลขว่าหมดก่อนเพิ่นให้ คันแม่นผู้อื่นก็แม่นคนเขาสิซับบักกอกเด้เนาะอ้าย
<laughs>
โอ้ยมึงยังมาเอาอยู่ก็สิว่าเป็นตุ่มเป็นตุ่มโอ
โอ้ยปูอย่าเพิ่งเครียดเด้อปูเอ้ย
้ย หนูเงิดแต่ว่า อันจุดนั้นมาขึ้นได้อีหยังก็865ได้เนาะ
ครับ
ยามมื้อเช้าเฮาไปจุดได้ 864บัดที่นี่ไปซื้อไก่เคียงกันมา
ครับ ใกล้เคียงกันเนาะ
โอ้ยไปออกคันมันหนูก็สลาใจได้ว่าต้องซื้อแบบนี้ต้องซื้อเลขหุ้นไว้นำเนาะไอ้เนาะคันเฮาจุดแบบนี้เนาะ
แม่เนี่ยเห็นเขาเจ้าคอมเมนต์มาโอ้ยเด็กเจ้าไปออกหุ่นเบิดแล้วเห็นไหมออกเด็กหุ่นเบิดเลย
แม่น ออกหุ้นอีหลีออกทั้งบนทั้งล่างหั่นคู่กันเลย ซื้อเอาโลดติดตามเลยตัวนี้
ซื้อได้บ่เอ่ยต้นนี้แหละเนาะ
มาอีหลีแม่น แม่น อย่าไป
175นี่เนาะ
ซื้อตัวอื่นคันซื้อลักคันซื้อ3มันใส่กันเฮาก็ซื้อ155
ครับ
17557แม่นบ่
ครับ
1771ซ้ำนี่เฮาบ่ต้องไปซื้อหลาย
ครับสลับกันไปสลับกันมาเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
ครับ
เพิ่นให้เลขนี่เพิ่นบ่ค่อยเปิ้นดอกคันบ่เลขหนึ่งก็เลขหนึ่งคันเฮาจุดภายในมื้อนั้นเด้นี่
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหล้วเนาะครับเนาะ
แม่น หนูยังว่าอยู่มื้อนั้นหมู่เฮาจุดมันไปออกเลขหุ้นหนูว่าโอ้ยออกมาแล้วเลขก็ออกเลขหุ้นโอ้ยเลข
แต่เสียดายเนาะ บอกเรียกไงเฮาแน่
บ่คันออก64หนูก็สิได้อยู่เด้
ครับ
64ก็สิได้แล้วก็อัน65ก็สิได้ แต่ว่าเน้น79พุ่นละหลาย
บอก
จ้ะซื้อ597 579โอ้ย100 100คูณ100 200คูณ 200 79 97ตัวละ20ใบอยู่เนาะ
ค่ะ
โอ้ปู่มาบอกปานนี้มาเข้าฝันให้พร้อมเนาะ
เนาะหนูมักอีหลี175ก็มัก
ครับ
มาก
ส่วนมากนี่เลขเพิ่นให้มันสิมาจากความฝันหรือเลขธูป
มากคือ ตัวมาก ส่วนมากก็จะเป็นเลขความฝัน
บ่
จ้ะ
แต่ว่าเท่าที่ฟังนี่เลขธูปเจ้ามันหลายเทื่อเลย
เข้าตลอดเด้เนาะ
พัดเข้าอยู่เด้เลขธูปเจ้าเนาะ
แม่นเลขธูปก็เข้าแต่ว่าเลขความฝันหนูก็มักแต่ว่าส่วนมากเพิ่น เลขธูปจะเป็นเลขกลางว่าหนูว่าความคิดนะเนาะ
แม่นบ่
แม่น คันเฮาจุดยามใดมันสิเป็นน่ะ
อ๋ออันที่ว่า 175 นี่บนเนาะ
ฝันอันนี้1753 ตัวเลย
เลขบนเนาะ
จ้ะ อันนี้เลขกลางเฮาลองไปซื้อเบิ่งค่ามันอัน4โอ้462
ไอ้เรียกทูบมาจุดจากเวลาเท่าใดก็ครับ
ใจเขายัง 3:39 นาทียามมื้อจ้ะ
3:39 นาทีแล้วเอ้ยพาผมไปเบิ่งแง่จุดไปมองไหนได้เรียกตัวใด
จ้ะ
เนี่ย เอ้ยมาขอปู่คนนี้เนาะ
เด้ขอปูเพิ่น
ครับ
อ้ายเพิ่นว่าสิมาแต่มื้อเช้านี่เพิ่นบ่ทันก็เลยจุดก่อนเพิ่นเลยขอก่อนเพิ่นเลย
ครับ เอ้ยครับแมนอยู่ผมกับสายไปน้อยหนึ่ง
<laughs> ขอปู จ้าจ้ะ
ครับ
ปูให้มีโชคมีลาภนำกันผู้อันมาเบิ่งเขามาเบิ่งก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะ
โอ้ยปู่คนต้องมาเขียนให้ชัดแท้เอ้ย
จ้ะ งามอีหลีตัวนี้
462 ชัดเจนเลยนี่
งามเนาะ
ครับ
เลขงามเนาะ
เนี่ย <coughs> เลข462งามอีหลี
เลขงามเลขงาม
ไอ้จุดมันเสาร์นี่เนาะครับนอนเนาะ
จ้า
ครับ
เพิ่นให้คู่เทื่อก็จะคือว่าเขาโชคลาภอยู่ได้เนาะบ่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
รู้แต่เถอะ <coughs> แม่นจ้ะแม่นมีแต่แก้เขาแต่เลขล่างตลอดเลย
ส่วนมากเลขล่างบ่เอ่ย
แม่นน่ะเด้ตอนหกเก่านี่เจ็ด
ค่ะ
ว่าสอบว่าท่านได้ออกอยู่เด้
ครับ
อืม
ที่เป็นลูกเลขทูป
64แม่นจ้ะพ.ศ. 2564
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขความฝันของไอ้ลังเนาะครับเนาะไอ้ลังเพิ่นกับฝันว่ามีปู่มาบอกนะครับเป็นเลข175นะครับ175นะครับสำหรับตัวเลขธูปนะครับไอ้ลังเพิ่นก็ขอกับปู่ย่านะครับเนาะเลขธูปเพิ่นก็ตัวเลข462นะครับ462นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขความฝัน175หรือว่าจะเป็นเลขธูปนะครับ462ก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1กันยายน2564นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
โอ้ฮอดมื้อฝนตกก็ไคอยู่ติดเนาะ ติดหลาย คันอยู่ตรงอันนั้นเนาะคันอยู่ตรงที่ตาม